ชุมชนบ้านศรีชมชื่น อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ริเริ่มทอผ้าขิดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ มีการปลูกฝ้ายเอง เลี้ยงหม่อนไหมไปด้วย เพื่อทอเป็นผ้าขิด นำมาเย็บหมอน ทำเป็นผ้าถุง และเครื่องใช้ในครัวเรือน จนกระทั่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสนับสนุนให้มีการทอผ้าขิด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สร้างเป็นรายได้จนเป็นอาชีพหลักของชุมชน
สมเด็จแม่พระพันปีหลวงเพิ่นสนับสนุนเรื่องผ้าผ้าไหมผ้าไทย เอ่อ กับชาวบ้าน ชาวบ้านก็ทอ ต่างหมู่บ้านแต่ทอทอบ่คือกัน หมู่บ้านอื่นจังหวัดอื่นก็ทอประเภทอื่นผ้ามัดหมี่ผ้าหางกระรอกทุกอย่างที่เป็นผ้าไหมผ้าแพรว่า หรือว่าผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าสลงหรือผ้าพื้นเรียบ แต่ละจังหวัดจะทอผ้าบ่คือกันสมเด็จแม่เพิ่นไม่ให้แย่งอาชีพกันแล้วก็ถ้า จังหวัดไหนมีพื้นเพมา ทอผ้าขิดก็คือทอผ้าขิดแต่อุดรจะเป็น ธานีผ้ามีขิด อุดรก็จะทอแต่ธานีผ้ามีขิดก็คือมีสลับขิดมั่งแล้วก็มีขิดมั่งประมาณนี้ค่ะแล้วก็สมเด็จแม่เพิ่นสนับสนุนมาตลอด ชาวบ้านนี่ก็ มีความภูมิใจหลาย
กลุ่มทอผ้าไหมหมี่ขิดบ้านศรีชมชื่น เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ผลิตและทอผ้าลายขิด ด้วยเทคนิคการย้อมสีธรรมชาติ จากเปลือกไม้ ใบไม้ ผลไม้ป่า จนได้รับพระราชทานรางวัล จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนได้รับเครื่องหมายรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานเช่นลายก้นหอยอารยธรรม ห้าพัน ปี ลายขิดประยุกต์ที่คิดค้นพัฒนาต่อยอดลวดลายอัตลักษณ์ สื่อความหมายถึงจังหวัดอุดรธานี เป็นแหล่งอารยธรรมมรดกโลกบ้านเชียง ที่ได้แรงบันดาลใจจากลายก้นหอย บนเครื่องปั้นดินเผา บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต ความเชื่อ ความเจริญรุ่งเรือง ด้วยศิลปะวัฒนธรรม และความสามัคคีของคนในชุมชน นำมาผสมผสานด้วยมรดกภูมิปัญญาการทอผ้าลายขิดของคนโบราณ และรากเหง้าของคนอีสาน นอกจากนี้ยังได้สร้างสรรค์ประยุกต์ลวดลายจากลายผ้าพระราชทาน ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมุ่งมั่นเจริญรอยตามพระยุคลบาท พระราชทานแบบลายผ้าที่ทรงผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่นที่ร่วมสมัย แต่ยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์เรื่องราวประจำท้องถิ่น ให้นำไปตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันได้ พร้อมมีพระดำริให้จัดการประกวดลายผ้า ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ร่วมอนุรักษ์ผ้าไทย ให้คงคุณค่า เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ
เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนี่มา ต่อยอดให้ก็คือมาสนับสนุน ให้เฮ็ดผ้าประกวด ก็ได้รับรางวัลแล้วก็ผ้าก็ได้ขายดีขึ้น ค่ะก็พุ่งขึ้นมาหลายค่ะในช่วงนี้ค่ะ หันมาใส่ผ้าไทยทุกคนก็ มาซื้อผ้าไทยบ้านไทยบ้านก็เริ่มมีการทอขึ้นเริ่มมีสมาชิกเข้ามาแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแล้วก็ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เข้ามาส่งเสริมเจ้าหน้าที่ก็ในขณะนี้ก็พัฒนาชุมชนเพิ่นดูแลอย่างดีเลยค่ะ
จังหวัดอุดรธานีและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้ร่วมกับหน่วยงานและมหาวิทยาลัยในพื้นที่ บูรณาการภูมิปัญญาวัฒนธรรมการทอผ้าของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับการพัฒนาด้วยนวัตกรรมและการสร้างสรรค์ เพื่อเพิ่มศักยภาพกลุ่มทอผ้าให้เข้มแข็ง ยกระดับผ้าทอในชุมชน ส่งเสริมสู่ตลาดสากล
ของจังหวัดนะครับเราได้ สนองพระดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถนะครับพระพันปีหลวงรวมทั้งของเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับที่ท่านพระราชทาน ลายพระราชทานมาให้ สิ่งนี้นะครับทางรัฐบาลทางกระทรวงมหาดไทยได้มีการส่งเสริมครับให้คนไทยทุกคนและก็คนต่างชาตินะครับได้นำผ้าไทยนี้ไปสวมใส่ โดยสวมใส่ในทุกโอกาสทุกช่วงวัยและสิ่งนี้เองนะครับที่ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีรายได้มากยิ่งขึ้นนะครับจากการที่เคยมีรายได้เฉพาะทางด้านการเกษตรกรรมเท่านั้นเนี่ยมาพระองค์ท่านได้พระราชทานในเรื่องของแนวคิดในการที่จะมาต่อยอดโดยให้แต่ละจังหวัดได้นำอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดครับมาต่อยอดกับลายขอพระราชทานนะครับสิ่งสิ่งนี้แหละครับที่จังหวัดอุดรธานีได้นำมาขยายผลนะครับ
นับเป็นหนทางอันยั่งยืนที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานแนวทางในการอนุรักษ์ฟื้นฟูภูมิปัญญาดั้งเดิมของการทอผ้าพื้นถิ่น จนสามารถต่อยอดอนุรักษ์เชิงพัฒนา เพิ่มมูลค่า สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน เกิดความยั่งยืนจวบจนทุกวันนี้สรมนธรรมรัตน์ทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง